In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
ฮายโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เออบอกไปแล้ว ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะครับแต่ว่ายังไม่บอกชื่อ Channel เนาะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีน้องนะครับมาเอา map มาให้เล่นนะครับ ผมก็มาเล่นนะ จริงๆแล้วเขาให้ไว้นานแล้วแหละครับ แต่ว่าพอดีช่วงนั้นมัน Minecraft มันออกมาหรือไม่ก็ไม่ติดธุระแล้วมั้งครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่าย map เขานะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆนะ ก็มีลิงก์อยู่นะ ผมก็จะพยายามหานะครับ ก็เจอสองลิงก์แล้วก็วันไอ้วันนี้นะ วันที่วันที่ดูนะอาจจะลงสองคลิปนะครับ อาจจะให้ดูสองคลิปนะ คือ map นี้ map ของน้องคนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ คืออีกคนหนึ่งผมยังไม่เล่นไง ไม่ได้โหลดมานะครับ เดี๋ยวค่อย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ channel คนทำ map ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาทำ channel อะนะ เพราะผมจำชื่อ channel เขาไม่ได้นะครับ ค้างคาวบินว่อนเลย โอเค มาอ่านกฎกันก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับคนอ่าน อ่า ครับ สวัสดีครับคนเขียน อ่า ก่อนเล่น map นี้นะครับ อ่านก่อนเล่นครับ ได้อ่านอยู่ ชื่อ map นี้ไปให้สุดขอบฟ้านะครับ คิดถึงพี่ตูนบอดี้สแลมกันเลยทีเดียวนะครับ กฎของ map นี้ป้ายต่อไปอ่านนะ อ๋อ หนึ่งห้ามทุบบล็อก สองห้ามออกเส้นทาง สามต้องเล่น Minecraft ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง เอ๊ะ Minecraft ศูนย์จุดสามจุดศูนย์ ชิบหายแหละกู ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง จะเป็นไรป่าวะเนี่ย มีเขียนว่าเท่านั้นมั้ง เอ๊ะ อ๋อ เท่านั้นมั้ง ไม่เป็นไรครับ แต่ละด่านจะมีกล่องอยู่ จงหา จะหายากนะ คุณต้องเก็บหัวคนให้ได้ร้อยหัวนะ ผมลองไปอ่านคอมเมนต์นะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนคำว่าหัวคนนี้ให้เป็นหนังสือสมุดอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาเขียนผิด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหัวกันเลยเหรอ เอ้ย หนึ่งร้อยเล่มใช่ไหมอ่า ถ้าพร้อมแล้วไปได้ โอเค นี่อะไร อ๋อ นี่ครับ ผมฝากช่องด้วยนี่ครับ ช่องของเขาและชื่อเขา อ่า E E K อะไรวะ E K R Gamer ที วี หรือเปล่า ช่วยติดตามด้วยนะครับ อืม สนุกนะ นะครับ รออะไร ไปดิ อ๋อ ไปไปขี้เขียนใช่ปะอะไร อ้าว ยังไม่ไปอีก โอเค ช่างมันละ อะไร อ๋อ ลูกศร ระฆังครับ ระฆังอยู่ไหนวะ โอเค ไม่มีระฆัง เหมือนจะกระตุกกระตุกแป๊บนึง จุบจุบเปิด monster หรือเปล่า โอเค เปิดไวไฟ อันแน่ มีกล่อง โอ้โห สมุดสิบเล่ม ขอบ ขอบใจสำหรับแอปเปิลเมลอน เมลอนซีด เอ้ย เมลอนปกติ สิบเล่ม เลเวลศูนย์ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อีปะ เอ่ม อะไรปะวะ ไม่มีเนาะ เสียว โอ้ตอนนี้ได้สามสิบเล่มแล้วนะครับ ง่ายจัง อะไรเนี่ย เก่งมากครับอีอี อะไรเนี่ย หลอกครับเดินตรงมา เออ ก็งงอยู่ว่าคืออะไร ไปต่อเลเวลหนึ่งเลยเลเวลศูนย์ที่กระจอกนะ เออจะมีมี texture pack ตรงนี้สุกแปลกเลเวลหนึ่งคุณต้องตอบให้ได้ อ่า ได้ครับ อืม กล่อง สมุดสองเล่ม คุณต้องตอบให้ได้ ทำเพื่อ อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ปะอ๋อ ตรงนี้นี่เอง นี่นี่ผมมาทำอะไร มีกล่องขอกันแล้วกันเลเวอร์กับสาม โอเค ไปได้ปะ ประตูปิดนะเขาบอกว่าอะไร กดก่อนทุบ กดเสร็จทุบ สีชมพู ฮะ กดก่อนทุบ อ๋อ เขาบอกให้กดปุ่มก่อนแล้วค่อยทุบสีชมพูนะครับ หนึ่งทางซ้าย สองทางขวา คืออะไรอะ หมาปวดขี้ หมาจะขี้ทางไหน ทางตูด ทางขวา ทางซ้าย ทางตูดสิครับ ผมขอเหยียบ texture pack นะ เอ๊ะ ขอขอ ใช่ปะ ใช่ ใช่ปะ มันไม่เป็นเปิดนี่น่าจะใช่แล้ว แล้วเนี่ย นี่ปะ อ๋อ แล้วถ้าเกิดผมกดปุ่มอื่นนะ เดี๋ยวดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรนะครับ เออทำอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอะ อะไรอะผมงง <laughs> อะไรผมไม่รู้ว่าจะมีกับดักเหมือนกับไอ้ที่แบบที่เขาเคยโหลดเนี่ย ไอ้ที่เขาเคยให้มานะครับ อันนั้นคนละคนกันนะแบบนี้ อืม ประตูเหล็กทำมีวัวอยู่ข้างล่าง น่ากินเหลือเกิน ลงไปได้ไหม ไม่ได้ โอเค อ้าว เจอสตีฟ เจอกันอีกแล้ว เราเจอกันตอนไหนอ่ะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปเปิดกล่องมีของอยู่แล้วนอน ใส่เกียร์ด้วยยังไม่มืดผมนอนไม่ได้ เออ ไปทางโน้นใช่ป่ะ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันหนึ่งหิวหิว โอเค กินได้หมดผมเนี่ยอ่ะมีกล่องเนี้ย โอเค ได้หกสิบสี่เล่มนะครับ อะไรเนี่ย ผ่านไปให้ได้ เลเวลสาม คุณหัวกระจก โอ้โห ผ่านง่ายมากคุณพี่ ชับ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  ติดหัวปะชับ โอ้ ง่าย ห้าเล่ม โอเค เก่งเก่งเลเวลสี่ โอ้ เก่งเลเวลสี่นะไปอย่างนี้เลยนะ โอ้ทำไมชอบเอาดันพาครัวให้เล่นตลอดเลยวะ ชับชับชับ โอเค บอกแล้วว่าไม่ โอ้ ไม่เก่ง กระตุกเวรกรรม นะครับ เอาใหม่เริ่มใหม่นะฮะ แล้วเขาทำทางขึ้นให้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ทำทางขึ้นไว้อยู่ โอเคดีมาก ถ้าไม่มีทางขึ้นนี่ร้องเลย โอ้พลาดไม่น่าพูดมากครับ อ่ะคราวนี้เราใช้สมาธินะครับ จริงๆมันก็ง่ายเนาะ แต่ว่าต้องใส่พูดมากอะ ในกล่องนี้ไม่มีอะไร โทรศัพท์อันนี้ของผมก็ดีอย่างหนึ่งคือแบบพอเปิดกล่องแล้วมันเห็นทั่วกล่องดีนะครับสำหรับผม โจ้โอเค หนึ่งเล่ม เลเวลห้า โอ้โหกองไฟ ชัวชัวโอ้ยชัวโอ้ยชัวโอ้ย หลบโอ้ติดติดติดร้อนร้อน อ๋อแค่นี้ก็จ่อครับ ให้เดินครับจะโอ้อ๋อมีน้ำอยู่ อะไรอะ Nether Nether โอ้ยทำอะไรใน Nether ด้วยนะอันตรายอันตราย หรือว่าจบ ไม่น่าจบมั้งลองเข้าไปดูครับ โอเค เจออะไรต้องมาลุ้น ไปดิออกมาปุ๊บเจอ Nether ข้างหลังไม่มีอ่ะโอ้โห zombie pig นะครับ เดินตาม obsidian สินะนะครับก็เห็นแม่งทิ้งสักขนาดนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าอะไรนะครับ โอ้โอเควิ่งไปวิ่งไป obsidian ไอ้พรม อ่า ปุ๊บ ทำเพื่อโอเคไปต่อ เออข้างล่างนี้มีอะไรครับโอ้โหไม่ไม่ไม่อยู่เลยครับ Nether จ๋าเร็ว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  โอ้อ่ะเด็กกล่อง อีกเก้าเล่ม แล้วก็ pickaxe นะครับ หน้าหนังสือเราได้หกสิบสี่กับสิบหกนะครับเอามาบวกกันได้เท่าไหร่ล่ะครับ นะครับเราก็ได้ แปดสิบเล่มเหรอ ได้ไงอ่ะ อืมได้แปดสิบเล่มแล้วไง เอ้ยมันบอกให้หาให้ได้ร้อยเล่มแต่ผมเจอแค่แปดสิบเล่มนะครับช่างเถอะ จบแล้วจบแล้วโอ้ฝากช่องผมด้วยนะครับอ่าฝากช่องคนนี้ด้วยนะครับนะ อี เค อาร์ นะครับ Gamer ที วี ติดตามเอากล่องจากไหนวะวะ ช่างมันโอเค เอ่อกดติดตามช่องผมด้วยนะครับอืมก็แบบนี้ก็พอจะได้นะหรือใครอยากเล่นแบบนี้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะไปหาโหลดกันได้นะครับแล้วก็ลิงก์คนทำแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้และกด sub ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย